สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับการแกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนานๆผมก็จะ มีอะไรใหม่ๆมาให้แกะกล่องสักทีนะครับ อันเนี้ยคือไปเดิน ที่ร้านคอมพิวเตอร์แล้วก็ได้ลองจับลองใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เลย มันมีเสียงเรียกร้องที่ว่า มันควรมาเป็นของเรา <laughs> คือมันมีสีขาวสีเทาครับแล้วก็ มันมีแสงสีสวยสดงดงามนะครับ สายที่ใช้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันออกแบบดีไซน์มาดีนะครับผมแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องกันนะครับผม Red Dragon ก็คือชื่อยี่ห้อนี้นะครับเป็นชื่อยี่ห้อที่ผม เพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรกเปิดมาโอ้โห มี bubble นะครับที่ปกป้องเคสของเราเนี่ยเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ คีย์บอร์ดนี้นะฮะ เป็นอะไรที่โดนใจผมมากครับผม มันมีความเป็นคลาสสิกเรโทรนิดหน่อยครับอันนี้ก็คือสิ่งอยู่ในกล่องนะครับผมก็จะมี ใบชี้แจงครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวแงะนะครับเพื่อจะเปลี่ยนครับของผมเลือกเป็น Red Switch นะครับและอันนี้ก็คือสายเชื่อมต่อนะครับสังเกตครับเป็นสายนี่ USB Type C นะครับผมแล้วก็มีตัวเชื่อมต่อ USB นะครับผมที่เข้าไปกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ใบแน่นอนและผมชอบอันนี้ครับมีสติ๊กเกอร์นะครับเอาไว้ตกแต่งได้นะครับผมจะตกแต่งคีย์บอร์ดของเราหรือจะไปตกแต่งโน้ตบุ๊กของเราหรือคอมพิวเตอร์ของเราหรือตู้ CPU ของเราก็ได้ครับนี่ครับทุกคนลองดูตัวอักษรใช้ฟอนต์ที่ น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นฟอนต์ใหม่ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมมาลองฟังเสียงกันว่า Red Switch นั้นเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเสียงที่ไม่ดังเท่ากับเสียงของBlue Switch นะครับนี่ฮะพอเสียบสายเข้าไปครับผมก็จะเกิดคลื่นของแสงสีครบถ้วนเลยนะครับผมอันนี้ลองปิดไฟหน่อย พอปิดไฟแล้วจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับว่ามันเหมือนกำลังหายใจอยู่นะครับผมมันกำลังเคลื่อนไป โดยแสงสีอันสุขสดใสนะครับผมบอกเลยว่า ชัดทุกตัวอักษรครับแทงทะลุขึ้นมามีทั้งที่ว่างต่างๆของเคสด้วยนะครับ มันอะไรที่งดงามมากอันนี้ก็คือ เพื่อให้เข้าเซตกันครับผมก็ไปจัดเมาส์ตัวนี้มาครับเป็นของต่อนะครับผม ยี่ห้อ Fantech ซึ่งมันเจ๋งมากๆครับผม นี่ฮะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถปรับแต่งได้โอ้โหมีหลากหลายมากเลยครับผมนี่เป็นแบบไฟดิสโก้ได้นะครับเป็นแบบคลื่นเรามาดูของเรา <laughs> นี่คีย์บอร์ดของเราก็เป็นแบบนี้คือถ้าทุกคนเนี่ยไปตั้ง อะไรก็ตามในแอปพลิเคชันครับก็จะมีความงดงามตามนั้นเลยแล้วผมชอบนี้มากที่สุดเลยครับเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียว แต่ว่าเมื่อเข้าสู่โหมดการทำงานนะครับเราก็จะปิดไฟมันนะครับเราสามารถตั้งได้ในแอปพลิเคชันครับมันมีกิมมิคเล็กๆเป็นยี่ห้ออยู่ตรงข้างล่างนะครับขอบคุณที่รับชมครับ